ตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับองค์กรลับที่มีมานานกว่าหลายพันปีตลอดช่วงเวลาของมนุษย์ เรื่องราวของเหล่าพี่น้องชายหญิง ผู้ที่ตนต่อสู้ในความมืดเพื่อรับใช้แสงสว่าง คอยปกป้องเสรีภาพและความเท่าเทียมให้ยังคงอยู่กับมนุษย์ทุกคน และใครก็ตามที่คิดจะพามันไป และใช้อำนาจในการกดขี่ผู้คน พวกเขาก็พร้อมที่จะจัดการคนผู้นั้นด้วยคมดาบที่ถูกซ่อนเอาไว้ องค์กรลับนี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อของ Assassin's Creed ภาคีมือสังหาร และในวันนี้หลังจากที่เราได้ร่วมเดินทางย้อนเวลาฝ่าพายุมาหลายครั้ง ครั้งนี้เราก็จะมาย้อนเวลากันอีกครั้ง แต่จะเป็นการย้อนเวลากลับไปในความทรงจำของบุคคลในประวัติศาสตร์ ช่วงศตวรรษที่ 14 ยุคแห่งการฟื้นฟูศิลปวิทยาของยุโรป หรือยุคเรเนซองส์ ไปกับประวัติศาสตร์การเดินทางของมือสังหารอันลือชื่อแห่งอิตาลี ผู้ที่ได้กลายมาเป็นตำนานและบรรพบุรุษของมือสังหารในปัจจุบัน Ezio Auditore บัญญัติสังหาร กาลเวลาหวนกลับ ย้อนกลับไปในช่วงเวลาก่อนที่อารยธรรมมนุษย์จะถือกำเนิดขึ้น ได้มีเผ่าพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตอันทรงภูมิปัญญาที่อาศัยอยู่บนโลกมาก่อน และมีวิทยาการก้าวล้ำที่เป็นที่รู้จักกันในชื่อของชาวอิสุ พวกเขาอาศัยอยู่ในบริเวณที่เรียกว่าสวนแห่งอีเดน และยังเป็นผู้สร้างสรรค์สิ่งต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็น A Piece of Eden หรือแม้กระทั่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ ชาวอิสุสร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่อใช้เป็นทาสแรงงานในการสร้างสิ่งของวิเศษต่างๆ และให้นับถือพวกตนราวกับเป็นเทพเจ้า โดยสิ่งที่เรียกว่า A Piece of Eden นั้น ใช้ในการควบคุมความคิด อารมณ์ และพฤติกรรมของมนุษย์ รวมทั้งทางร่างกายและจิตใจ ให้เชื่อฟังสิ่งที่ชาวไอสุต้องการ และมันก็เป็นอย่างนี้มาเป็นเวลามากกว่าหลายพันปี จนกระทั่งได้มีชายหญิงคู่หนึ่ง สามารถหลุดพ้นจากอำนาจของ A Piece of Eden ได้ ซึ่งมนุษย์คู่นั้นก็เป็นที่รู้จักกันดีในชื่อของอดัมและอีฟ ผู้ที่จะกลายมาเป็นบรรพบุรุษของเหล่ามือสังหารในยุคถัดมา ทั้งคู่ได้หลบหนีออกจากสวนอีเดนพร้อมกับขโมย A Piece of Eden ติดตัวมาด้วย และก็ได้ก่อตั้งกลุ่มกบฏเพื่อปลดปล่อยมนุษย์ให้เป็นอิสระจากการเป็นทาสของชาวอิสุ ทั้งสองฝ่ายต่างทำสงครามที่นองเลือดกันมาอย่างยาวนาน จนถึงจุดหนึ่งที่มนุษย์ดูเหมือนว่าจะเป็นฝ่ายที่ชนะ และประชากรของชาวอิสุก็ลดลงอย่างรวดเร็วจนเกือบจะสูญพันธุ์ มันก็ได้เกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่เกิดขึ้นนั่นคือเปลวสุริยะ ที่มันนั้นได้กวาดล้างอารยธรรมและประชากรของทั้งสองฝ่ายจนแทบจะไม่เหลืออะไรเลย และจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ทั้งสองฝ่ายก็ได้ร่วมมือกันสร้างโลกขึ้นมาใหม่ แต่ประชากรของชาวอิสุนั้นก็เหลือน้อยมาก และก็ล้มหายตายจากกันไป ชาวอิสุที่ยังเหลือรอดก็ได้กักขังตัวเองไว้ในวิหารพร้อมกับสิ่งของวิเศษที่พวกตนสร้างขึ้น และพยายามทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ภัยพิบัติครั้งใหญ่แบบนี้เกิดขึ้นอีกครั้ง เรื่องราวของชาวอิสุนั้นแทบจะถูกเลือนหายไปในประวัติศาสตร์ เป็นเพียงแค่ตำนานปรัมปราที่ถูกเล่าต่อๆกันมาเท่านั้น วันเวลาผ่านไปหลังจากภัยพิบัติครั้งนั้น มนุษย์ก็ได้กลายมาเป็นเผ่าพันธุ์ใหม่ที่ปกครองโลก และสร้างอารยธรรมของตัวเองขึ้นมาใหม่ในทุกๆที่ที่ไปเยือน แน่นอนแหละว่าในเมื่อมนุษย์ต้องปกครองกันเอง ก็จำเป็นที่จะต้องมีมนุษย์กลุ่มหนึ่งที่ขึ้นมามีอำนาจเหนือกว่ามนุษย์คนอื่นๆ และในบางครั้งมนุษย์กลุ่มนั้นก็หลงระเริงในอำนาจ และใช้อำนาจที่ตนเองมีนั้นข่มเหงและกดขี่ผู้อื่น โดยในยุคหลังๆนั้น ก็มักจะมาในคราบของอัศวิน ผู้ที่อ้างว่าการกระทำของตนนั้นทำไปเพื่อปกป้องศาสนา และคอยบงการสิ่งต่างๆ อยู่เบื้องหลัง เพื่อให้ได้มาด้วยอำนาจไม่ว่าจะต้องแลกกับอะไรก็ตาม หรือจะเรียกกลุ่มนี้อีกอย่างว่าเทมพลา นั่นจึงทำให้ได้มีการก่อตัวของกลุ่มคนที่ไม่ยอมให้ใครกดขี่ และพรากอิสรภาพไปจากตน กลายมาเป็นจุดเริ่มต้นของภาคีมือสังหาร และได้กลายมาเป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่มีสมาชิกอยู่เกือบทั่วทั้งดินแดนของมนุษย์ ซึ่งได้ตั้งตนเป็นศัตรูกับเหล่าเทมพลาโดยตรง และนำมาสู่การลอบสังหารบุคคลสำคัญของทั้งสองฝ่ายตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แม้ว่ามนุษย์ส่วนใหญ่จะลืมไปแล้วเกี่ยวกับการมีตัวตนอยู่ของชาวอิสุ แต่ก็ยังคงมีบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับชาวอิสุและวิทยาการที่ล้ำหน้าของพวกเขาอยู่บ้าง ถึงแม้ว่ามันจะน้อยมากก็ตาม ทั้งเหล่ามือสังหารและเทมพลาก็ต่างรู้ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ และกลุ่มเทมพลาก็พยายามตามหาวิหารที่ซ่อนของชาวอิสุที่ได้กักขังตัวเองเอาไว้พร้อมกับวิทยาการของพวกเขา เพื่อที่จะได้นำวิทยาการที่ก้าวหน้าเหล่านั้นมาใช้เพื่อแสวงหาอำนาจและปกครองผู้คน ดังนั้นเหล่ามือสังหารจึงต้องทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้สิ่งของที่ทรงอานุภาพเหล่านั้น ตกไปอยู่ในมือของผู้ที่แสวงหาในอำนาจ เหล่ามือสังหารได้แทรกซึมเข้าไปอยู่ในหลายองค์กร และจัดการกับเหล่าเทมพลาในเงามืด จนกระทั่งสามารถโน้มน้าวให้พระเจ้าฟิลิปแห่งฝรั่งเศส สั่งประหารแกรนด์มาสเตอร์ชาร์ลเดโมเลผู้นำของกลุ่มเทมพลาโดยการเผาทั้งเป็น และออกคำสั่งตามล่าสมาชิกกลุ่มเทมพลาที่เหลือคนอื่นๆ จากการกวาดล้างครั้งใหญ่ในครั้งนั้นทำให้เหล่ามือสังหารคิดว่ากลุ่มเทมพลาได้ถูกกำจัดไปหมดแล้ว แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่อย่างนั้น กลุ่มสมาชิกของเทมพลาที่ยังคงเหลือรอดอยู่บางส่วน ก็ได้แฝงตัวมาเป็นองค์กรใต้ดินที่ทำงานลับๆอยู่ในเงามืดมานานหลายปี และได้ส่งสมาชิกของตนนั้นเข้าไปมีส่วนร่วมในบทบาทของผู้มีอำนาจในการปกครองเมืองต่างๆ จนในปี 1476 ที่เมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลี สมาชิกกลุ่มเทมพลาอย่างโรดริโก บอร์เจีย ก็ได้มาเป็นแกรนด์มาสเตอร์ของกลุ่มเทมพลา และได้ออกคำสั่งให้จัดการกับเหล่าสมาชิกมือสังหารในเมืองทั้งหมด โดยใช้คำอ้างว่ากลุ่มคนเหล่านี้นั้นเป็นกบฏและต้องถูกประหารด้วยการแขวนคอ และหนึ่งในตระกูลที่จะถูกแขวนคอในครั้งนั้นก็คือตระกูลออดิทอเร่ ซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นคนทรยศและคิดก่อการกบฏ เหล่าทหารได้บุกเข้าไปจับกุมคนในตระกูลออดิทอเร่ซึ่งก็ได้ตัวเจโอวานนี่ออดิทอเร่คุณพ่อของครอบครัวพร้อมกับลูกชายสองคนนั่นคือเฟเดริโกพี่ชายคนโตและเพตรูซิโอน้องชายคนเล็ก เมื่อ Ezio พี่คนรองของครอบครัวได้กลับมาถึงที่บ้านก็ได้รับข่าวร้ายจากแม่น้องสาวว่าพ่อและพี่น้องอีกสองคนนั้นได้ถูกใส่ร้ายและถูกเอาไปขังไว้ในคุกเพื่อรอการประหาร Ezio ได้รีบออกไปตามหาพ่อของเขาที่หอคอยคุกโดยทันทีและเมื่อทั้งสองคนได้เจอกันพ่อก็บอกให้ Ezio เนี่ยไปที่ห้องลับที่ซ่อนอยู่ในห้องทำงานของพ่อซึ่งในห้องนั้นจะมีหีบใบหนึ่งอยู่และ Ezio ต้องเอาของทุกอย่างในหีบนั้นออกมาทั้งหมด และเอาเอกสารที่อยู่ในหีบนั้นไปส่งให้กับอุบาโตสหายคนสนิทของพ่อ Ezio ได้เข้าไปเปิดหีบในห้องลับของพ่อเขาได้พบกับเอกสารจำนวนมากพร้อมกับชุดของเหล่ามือสังหารและอาวุธประจำตัวอย่าง Hidden Blade Ezio ได้เอาเอกสารเหล่านั้นให้กับอุบาโตตามที่พ่อของเขาบอกและหวังว่ามันจะช่วยให้พวกเขารอดจากการประหารไปได้ แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเพราะคนที่ทรยศและใส่ร้ายครอบครัวออดิทอเร่นั้นก็คืออุบาโตซึ่งเป็นคนของกลุ่มเทมพลา อุบาโตได้สั่งประหารทั้ง3คนต่อหน้าประชาชนซึ่งก็รวมถึง Ezio ที่เขานั้นต้องมาเห็นพ่อพี่ชายและน้องชายถูกประหารไปต่อหน้าต่อตา Ezio ที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและอยากที่จะสังหารชายที่อยู่ตรงหน้า แต่อุบาโตก็สั่งให้เหล่าทหารเนี่ยไปจับตาย Ezio ที่อยู่ตรงนั้น Ezio รู้ว่าเขานั้นยังทำอะไรไม่ได้จึงได้หลบหนีกลับมาที่บ้านพร้อมกับพาแม่และน้องสาวหนีออกมาจากเมืองและไปขอความช่วยเหลือจากลุงของเขาที่ชื่อว่ามาริโอ ซึ่งก็ทำให้ Ezio ได้รู้ความจริงเกี่ยวกับตระกูลของเขาว่าเป็นตระกูลของเหล่ามือสังหารและก็ได้รับรู้เรื่องราวความขัดแย้งระหว่างเหล่ามือสังหารและกลุ่มเทมพลารวมถึงข้อมูลของของวิเศษในตำนานที่ถูกเรียกกันว่า A Piece of Eden ที่พ่อและลุงของเขานั้นกำลังตามหาอยู่เช่นเดียวกับกลุ่มเทมพลา ซึ่งตำนานนั้นได้เล่าเอาไว้ว่าเมื่อผู้ที่ถูกเลือกได้ครอบครองแอปเปิลแห่งอีเดนครบทั้งสองลูก มันจะนำพาเขาไปสู่วิหารของเหล่าทวยเทพ ถึงในตอนแรก Ezio จะไม่สนใจในเรื่องราวเกี่ยวกับเหล่ามือสังหารและกลุ่มเทมพลา เขาเพียงแค่อยากให้แม่และน้องสาวของเขาปลอดภัยเท่านั้น แต่หลังจากผ่านเรื่องราวต่างๆนานามา Ezio ก็ได้ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมกับภาคีมือสังหารอย่างเป็นทางการและก็ได้ทำหน้าที่ในฐานะมือสังหาร ซึ่งมันก็ได้พาให้เขาเนี่ยไปพบกับเรื่องราวต่างๆนานามากมายรวมทั้งเรื่องราวของมิตรสหายที่คอยช่วยเหลือเขาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นลีโอนาร์โด ดาวินชีที่คอยพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ต่างๆให้ Ezio ได้ใช้และนิโคโล มาคิเวลลี่ผู้ที่มีบทบาทสำคัญสำหรับเหล่ามือสังหาร Ezio ได้เดินทางตามรอยของเหล่ามือสังหาร และได้จัดการกับสมาชิกของกลุ่มเทมพลาไปมากมาย และสุดท้ายเขาก็ต้องมาเผชิญหน้ากับโรดริโก บอร์เจีย ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการสั่งประหารครอบครัวของเขา ซึ่งตอนนี้ก็ได้ดำรงตำแหน่งเป็นพระสันตะปาปา และได้ครอบครอง A Piece of Eden อีกลูก โรดริโกพยายามใช้พลังของ A Piece of Eden ในการควบคุม Ezio แต่ Ezio เองก็มี A Piece of Eden อีกลูกเช่นกัน จึงไม่ได้รับผลจากมัน ทั้งสองฝ่ายได้ใช้พลังของของวิเศษนั้นเข้าต่อสู้กัน แต่ Ezio ก็พลาดท่าให้กับโรดริโก เขาได้ใช้มีดแทงเข้าไปที่ท้องของ Ezio จนได้รับบาดเจ็บ และขโมย A Piece of Eden ของ Ezio ไป และเดินหน้าเข้าสู่ประตูวิหาร โรดริโกพยายามใช้พลังของ A Piece of Eden ในการเปิดประตูวิหารตามตำนาน แต่เขาก็ไม่สามารถเปิดมันได้ Ezio ที่ได้รับบาดเจ็บก็ตามมาจนทัน และได้เข้าต่อสู้กับโรดริโกอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้นั้น Ezio เป็นฝ่ายที่ชนะ เขามีโอกาสที่จะฆ่าโรดริโกเพื่อล้างแค้นให้กับครอบครัว แต่ Ezio ก็ตัดใจที่จะปล่อยโรดริโกไป เพราะว่าถึงแม้ว่าจะฆ่าโรดริโกได้ แต่ครอบครัวของเขานั้นก็ไม่ฟื้นกลับมาอยู่ดี Ezio ได้เข้าไปยืนอยู่ที่หน้าประตูของวิหาร ซึ่งประตูนั้นก็ได้เปิดออกโดยที่เขานั้นไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะจริงๆแล้ว ผู้ที่ถูกเลือกตามตำนานนั้นก็คือ Ezio เมื่อได้เข้าไปที่ด้านในของวิหาร เขาได้พบกับชาวอิสุคนหนึ่งผู้มีชื่อว่ามิเนวา เธอได้เล่าความเป็นมาของเหล่ามนุษย์และชาวอิสุตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา และบอกอีกว่าภัยพิบัติครั้งใหญ่ที่จะกวาดล้างอารยธรรมทั้งหมดกำลังจะกลับมาอีกครั้งในอนาคต และคนที่เธอกำลังสื่อสารด้วยอยู่ตรงนี้ก็คือความหวังของมนุษย์ทั้งหมด ซึ่งมิเนวาไม่ได้สื่อสารกับ Ezio ที่อยู่ตรงหน้า แต่เป็นเดสมอนด์ที่กำลังดูความทรงจำในอดีตผ่าน Ezio โดยใช้เครื่องอนิมัส นั่นก็จะเป็นเนื้อเรื่องบางส่วนจากทางฝั่งของ Assassin's Creed ทีนี้เรากลับมาในเกม Reverse 1999 ในอีเวนต์ collab กันกับ Assassin's Creed ในครึ่งแรกที่มีชื่อว่า La Primavera di Firenze หรือฤดูใบไม้ผลิที่ฟลอเรนซ์ โดยเริ่มเรื่องมาเวอร์ตินและมิสเตอร์แอปเปิลเนี่ยก็ได้มาหาเอ็กซ์ถึงที่ศูนย์วิจัยลอเรนซ์ตามความเชิญของเขา และก็ได้พบกับอุปกรณ์ขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ตรงกลางห้อง พร้อมกับมีหยาดฝนที่ตกลงมา เอ็กซ์ได้เข้าไปอธิบายกับทั้งสองคนว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่เขากำลังวิจัยและพัฒนาอยู่ ซึ่งเขาเรียกมันว่า Huygens Fresnel Interferometer เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างอนุภาคบางชนิดกับ Chaotic System หลักการทำงานของมันนั้นก็คือ มันจะพาจิตสำนึกของผู้ใช้ย้อนกลับไปในความทรงจำในอดีตในยุคสมัยต่างๆ จะบอกว่าเป็นโลกแห่งความฝันหรือภาพในฟองสบู่ก็ได้ แต่เอ็กซ์ชอบที่จะเรียกมันว่าเวทีแห่งสายฝน ตามคู่มือที่เขียนไว้เกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องนี้เนี่ยบอกเอาไว้ว่า โลกที่ผู้ใช้เห็นนั้นเนี่ยเป็นโลกที่เกิดขึ้นในหัวเท่านั้นไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริง ถึงแม้ว่าความรู้สึกต่างๆเนี่ยมันจะรู้สึกสมจริงมากแค่ไหนก็ตาม การได้รับบาดเจ็บหรือการเจ็บป่วยอะไรก็ตามในขณะอยู่ในโลกเสมือนนั้นเนี่ยก็จะส่งผลต่อระบบประสาทในร่างกายของโลกจริงด้วยทำให้รู้สึกถึงมันได้ และถ้าหากว่าผู้ใช้งานนั้นดันเสียชีวิตในโลกเสมือนขึ้นมา ระบบก็จะทำการดึงจิตสำนึกกลับมายังโลกความเป็นจริงทันที เอาง่ายๆก็คือมันเป็นเครื่องที่เอาไว้ดูความทรงจำในอดีตที่เพิ่งพัฒนาขึ้น และ X ก็ได้ชวนพวกเราเนี่ยมาเป็นหนูทดลอง ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งโซเทบี้และเลโกลัสเนี่ยก็ได้ใช้งานเครื่องนี้ไปก่อนหน้านั้นแล้ว โดยการใช้งานเครื่องเนี่ยก็แค่ไปอยู่ที่ตรงกลางเครื่องและทำจิตใจให้สงบ จากนั้นสายฝนที่ตกอยู่รอบๆเนี่ยก็จะเปลี่ยนภาพที่อยู่ตรงหน้าและพาย้อนกลับไปในอดีต ถึงแม้ว่าเครื่องจะพาย้อนกลับมาในช่วงเวลาเดียวกัน แต่มุมมองสถานที่หรือบทบาทในโลกเสมือนจริงนี้นั้นก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละคน อย่างมิสเตอร์แอปเปิลนั้นรูปลักษณ์ภายนอกของเขาเนี่ยก็เปลี่ยนไปกลายเป็นแอปเปิลสีทองที่ลอยตามแม่น้ำมาอย่างเมือง และชาวบ้านที่พบเห็นนั้นต่างก็รู้สึกแปลกใจ ไม่ใช่แค่เพราะว่ามันเป็นแอปเปิลสีทองเท่านั้น แต่ยังได้ยินเสียงกลมาจากแอปเปิลลูกนั้นด้วย และเมื่อมิสเตอร์แอปเปิลได้ลืมตาตื่นขึ้นมา เขาก็ได้พบกับเหล่าผู้คนจำนวนมากที่กำลังจ้องดูเขาอยู่ด้วยความสงสัย โดยเฉพาะชายที่อยู่ตรงหน้านั้นที่เขาเนี่ยมีท่าทางแปลกๆ พร้อมกับถือมีดผ่าตัดอยู่ในมือ มิสเตอร์แอปเปิลก็ได้ถามกับชายตรงหน้าไปว่า ตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ที่ไหน และคุณเป็นใครและคิดจะทำอะไรกัน ชายที่อยู่ตรงหน้านั้นก็รู้สึกแปลกใจที่เห็นแอปเปิลพูดได้ และเขาก็ได้ตอบคำถามของมิสเตอร์แอปเปิลไปว่า ตอนนี้เราอยู่ในเมืองฟลอเรนซ์ เขาชื่อเลโอนาร์โด ดาวินชี ส่วนคนอื่นๆที่อยู่รอบๆนั้นเนี่ยก็คือคนของกลุ่มเทมพลาร์ พวกเขานั้นได้ลักพาตัวดาวินชีมาจากเมืองมิลาน เพื่อให้มาตรวจสอบแอปเปิลทองคำที่ลอยน้ำมาว่ามันคืออะไรกันแน่ และมันใช่สิ่งที่พวกเขาเนี่ยกำลังตามหาอยู่หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้มีข่าวลือเกี่ยวกับแอปเปิลสีทองที่จะพาไปยังห้องโถงลับในวิหาร ดังนั้นพวกเขาก็เลยอยากที่ให้ดาวินชีเนี่ยพาดูข้างในของมิสเตอร์แอปเปิลว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า มิสเตอร์แอปเปิลพอได้ยินคำตอบก็ตกใจ ผ่างั้นเหรอ ผมว่ามันคงไม่ใช่ความคิดที่ดีสักเท่าไหร่นะ ดาวินชีก็ได้กระซิบเบาๆว่าใจเย็นก่อน เขาไม่ได้คิดที่จะผ่าจริงๆหรอก เขาแค่เล่นตามน้ำไปเฉยๆ เขากำลังรอให้สหายของเขาเนี่ยมาช่วยอยู่ แต่ตอนนี้เนี่ยต้องถ่วงเวลารอไปก่อน มิสเตอร์แอปเปิลก็ตกลงที่จะเล่นละครตามน้ำไปก่อน ดาวินชีได้ยกมิสเตอร์แอปเปิลขึ้นกระทบกับแสงที่ส่องลงมา สะท้อนไปยังภาพเขียนที่อยู่บนผนัง เผยให้เห็นสัญลักษณ์และข้อความบางอย่างที่ถูกซ่อนเอาไว้ ส่วนทางด้านของเวอร์ตินที่ได้เข้าโลกนี้มาพร้อมกับมิสเตอร์แอปเปิลนั้น ก็ได้มาโผล่ยังสถานที่แห่งหนึ่ง และก็ได้ยินข่าวลือเช่นกันที่บอกว่าแอปเปิลทองคำจะนำไปสู่ห้องโถงลับในวิหาร และก็มีข่าวว่าไม่นานมานี้นั้น มีแอปเปิลทองคำที่ลอยน้ำมายังที่เมือง พ่อค้าคนหนึ่งที่อยู่แถวนั้นที่เห็นว่าเวอร์ตินเนี่ยกำลังสนใจข่าวลือเรื่องนี้อยู่ เขาจึงได้เข้ามาคุยและบอกว่า ตอนนี้ทุกคนในเมืองเนี่ยต่างก็กำลังตามหาสถานที่นั้นอยู่ และบางทีห้องโถงลับนั้นเนี่ยอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับภาพเขียนที่อยู่ในเมืองก็ได้ พ่อค้าคนนั้นได้เอาสมุดเล่มหนึ่งขึ้นมาให้เธอดู เป็นสมุดที่รวบรวมภาพเขียนในเมืองเอาไว้ทั้งหมด ซึ่งมันก็เป็นฉบับคัดลอกแต่ก็ใกล้เคียงกับของจริงมาก และถ้าหากสามารถถอดรหัสข้อความลับที่ถูกซ่อนเอาไว้ในรูปภาพได้แล้วก็ มันก็อาจจะนำไปยังห้องโถงลับได้ และพ่อค้าก็ได้เสนอขายมันให้กับเวอร์ติน เวอร์ตินก็เลยบอกขอบคุณสำหรับข้อมูล แต่ตอนนี้เนี่ยเธอน่ะไม่มีตังค์ติดตัวมาเลย พ่อค้าคนนั้นก็บอกว่า โอ้ ไม่มีตังค์ก็ไม่บอก เสียเวลาทำมาหากินชิบหาย กลับมาที่ทางด้านของดาวินชีและมิสเตอร์แอปเปิลทั้งสองคนนั้นก็ได้พูดคุยกับเรื่องของข้อความที่ถูกซ่อนเอาไว้ในรูปภาพ หัวหน้าของกลุ่มทหารเทมพลานั้นที่เห็นว่าทั้งสองคนเนี่ยได้คุยกันมากเกินไปแล้ว ก็ได้สั่งให้ดาวินชีเนี่ยรีบทำงานที่เขาสั่งให้เสร็จนั่นคือพาแอปเปิลทองคำนั้นซะ แต่ในจังหวะนั้นความช่วยเหลือที่ดาวินชีกำลังรอเนี่ยก็ได้มาถึง
He's here. Our rescuer is here. Ezio!
มือสังหารคนหนึ่งได้ปรากฏตัวขึ้น เขาจัดการกลุ่มทหารเทมพลาโดยที่พวกนั้นยังไม่ทันได้รู้สึกตัว และเข้ามาช่วยเหลือสหายของเขา ซึ่งจำเป็นที่จะต้องหลบหนีกันไปคนละทาง โดยที่ทางด้านของมือสังหารนั้นจะหลบหนีไปพร้อมกับมิสเตอร์แอปเปิลส่วนดาวินชีนั้นจะแยกออกไปอีกทาง และก็จะกลับมาพบกันอีกครั้งที่ห้องทำงานของดาวินชี ทุกคนนั้นได้แยกย้ายกันหนี มิสเตอร์แอปเปิลและมือสังหารได้หลบขึ้นมาทางหลังคา และสามารถหลบยังสถานที่ที่ไม่มีใครสังเกตเห็นได้ ทั้งคู่ได้แนะนำตัวกัน มือสังหารคนนั้นได้บอกว่าเขาชื่อ Ezio Auditore สมาชิกของภาคีมือสังหาร Ezio ก็ทราบข่าวลือเกี่ยวกับแอปเปิลทองคำและห้องโถงลับเช่นกัน จากจดหมายของนิโคโลมาคิเวลลี่หนึ่งในสมาชิกของภาคีมือสังหาร เขายังได้เดินทางกลับมายังเมืองแห่งนี้เพื่อตรวจสอบให้แน่ใจ Ezio ได้เล่าเรื่องราวของเขาและความขัดแย้งระหว่างอุดมการณ์ของเหล่าภาคีมือสังหารและกลุ่มเทมพลา เมื่อแอปเปิลได้ยินเรื่องราวเหล่านั้นเขาก็เชื่อใจ Ezio มากขึ้น และขอให้เขาเนี่ยตามหาเพื่อนที่พลัดหลงอย่างเวอร์ติน Ezio ก็ตกลงและบอกว่าเราจะลงไปหากันที่ด้านล่าง มิสเตอร์แอปเปิลก็สงสัยว่าสูงขนาดนี้เนี่ยจะลงไปยังไง Ezio ก็ได้โชว์สิ่งที่เขาเนี่ยถนัดที่สุดให้ดู ทั้งคู่ได้ตกลงมายังกองฟางและก็ได้พบกับเวอร์ตินที่ได้อยู่แถวนั้นพอดี ทั้ง3คนจึงได้ตัดสินใจที่จะไปยังจุดนัดพบที่ห้องทำงานของดาวินชี ตัดมาที่ดาวินชี เขาได้กลับมาถึงที่ห้องและพบว่าข้าวของและเอกสารของเขานั้นถูกรื้อค้นออกมา น่าจะมีใครบางคนอยู่ที่นี่ และเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง
Blood on the wall. I am reborn.
ซึ่งก็คือโซเทบี้ที่ใช้เครื่องมือของ X เนี่ยมาที่นี่ก่อนเวอร์ตินและมิสเตอร์แอปเปิล ซึ่งตอนนี้นั้นเธอก็มีฐานะเป็นลูกสาวบุญธรรมของตระกูลโดมินิโกนักการเมืองท้องถิ่นของเมืองฟลอเรนซ์ เนื่องจากที่ว่าเธอนั้นมีหน้าตาคล้ายกับลูกสาวของเขาที่หายตัวไป และตระกูลนี้นั้นก็ยังเป็นผู้สนับสนุนทางการเงินให้กับดาวินชีอีกด้วย โซเทบี้มาที่นี่ตามคำเชิญของดาวินชีเพื่อเอาสมุดภาพเขียนของโดมินิโกมาให้กับเขาซึ่งเป็นอันต้นฉบับ และในขณะเดียวกันนั้น Ezio เวอร์ตินและมิสเตอร์แอปเปิล ก็ได้เดินทางมาถึงยังห้องทำงานของดาวินชี ทุกคนดีใจที่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งและพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทั้งหมดได้ร่วมมือกันถอดรหัสข้อความลับที่อยู่ในภาพเขียน Ezio ได้ใช้ Eagle Vision ในการตรวจสอบรูปภาพและก็พบว่ามีสัญลักษณ์แปลกๆที่ซ่อนอยู่คล้ายกับสัญลักษณ์ที่ดาวินชีเจอก่อนหน้านี้ ดาวินชีได้คิดวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้มาและก็สรุปได้ว่าภาพวาดเหล่านี้นั้นเป็นภาพวาดเลียนแบบสไตล์ภาพวาดของเปาโล อุเชโล ซึ่งเป็นหนึ่งในศิลปินที่แม่ของ Ezio เนี่ยเคยให้การสนับสนุน Ezio เคยพบเจอกับอุเชโลบ้างเป็นบางครั้งแต่มันก็ผ่านมานานมากแล้วและก็ไม่เคยได้ติดต่อกันอีกเลย และดาวินชีก็เหมือนว่าจะหาสถานที่ที่เป็นห้องลับเจอแล้วหลังจากที่ดูรูปแปลนของวิหารโดโมดิฟลอเรนเซ่ ที่มีทางเดินลับขึ้นไปยังยอดด้านบนของโดมทั้งหมดจึงได้ตัดสินใจที่จะไปตรวจสอบที่นั่น ถึงจะมีความยากลำบากและอุปสรรคระหว่างทางโดยเฉพาะคนจากกลุ่มเทมพลา แต่ทุกคนก็สามารถขึ้นมายังห้องลับที่อยู่ด้านบนของยอดวิหารได้ ซึ่งก็ได้พบเข้ากับภาพวาดฝาผนังที่ดูธรรมดารูปหนึ่งที่มีช่องว่างอยู่ตรงกลาง พร้อมกับซองจดหมายไม่กี่ฉบับ แต่เมื่อใช้แสงส่องไปยังรูปภาพในมุมและองศาที่เหมาะสม มันก็ปรากฏสีและรูปภาพที่ถูกซ่อนเอาไว้เพิ่มเติม อันเกิดมาจากวัสดุที่ใช้ในการทำสีที่แตกต่างกัน จึงตอบสนองต่อแสงที่ส่องกระทบแตกต่างกันด้วย ความจริงแล้วภาพเขียนที่อยู่ตรงหน้านี้คือผลงานการร่วมมือกันของเหล่าศิลปิน เมื่อครั้งที่เริ่มวาดภาพเหล่านี้นั้นเหล่าศิลปินที่มีอุดมการณ์เดียวกันที่นำโดยเปาโล อุเชโล ได้ร่วมกันเขียนภาพนี้ขึ้นมาพร้อมๆกับการทดลองทฤษฎีทางศิลปะต่างๆ แบ่งปันเทคนิคและความรู้ทางศิลปะให้แก่กันและกัน แสดงให้เห็นถึงอิสระในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ แต่ก่อนที่ภาพเขียนเหล่านี้นั้นจะเสร็จสมบูรณ์เหล่าตระกูลที่คอยสนับสนุนด้านการเงินให้กับเหล่าศิลปิน ก็เลิกที่จะสนับสนุนด้วยเหตุผลหลายประการทำให้เหล่าศิลปินไม่มีทุนในการวาดภาพให้เสร็จสมบูรณ์ และต้องแยกย้ายกันไป แต่ด้วยความรักในศิลปะ เหล่าศิลปินก็ยังคงแวะเวียนมาเพิ่มเติมภาพให้เสร็จสมบูรณ์เป็นบางครั้ง และเมื่อได้ใช้เทคนิคทางศิลปะเพื่อตรวจสอบรูปภาพ และใช้ผิวของมิสเตอร์แอปเปิลในการสะท้อนแสงมายังรูปภาพนั้น ก็ปรากฏข้อความที่ซ่อนเอาไว้ขึ้น
Let's leave something behind for our own sake. Birds with grayish feathers, bells that ring at dusk, or the Arno River running free. Let's do it with all that we have left. Our brushes and pigments.
So that is what all of this is.
ข่าวลือเกี่ยวกับห้องลับในวิหารที่ต้องใช้แอปเปิลทองคำในการเปิดเข้าไปนั้น อาจจะซ่อนสมบัติหรือของวิเศษเอาไว้ข้างใน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ตามในความเป็นจริง แต่สมบัติที่แท้จริงที่ถูกซ่อนเอาไว้ในห้องโถงนี้ก็คือ คุณค่าทางศิลปะที่เหล่าศิลปินได้ร่วมกันสร้างสรรค์ขึ้นมาด้วยอุดมการณ์เดียวกัน ซึ่ง Ezio เนี่ยก็รู้สึกดีที่ว่าเรื่องนี้นั้นมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับแอปเปิลทองคำที่เขากำลังตามหาอยู่ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วก็คงจะเกิดเรื่องวุ่นวายมากกว่านี้แน่ๆ โซเทบี้ได้พูดถึงเรื่องของจดหมายที่ได้เจอในตอนที่เข้ามาในห้องโถงนี้ที่เขียนถึงเปาโลอุเชโล และเธอก็ได้ไปสอบถามคนแถวนี้มาแล้ว และก็ได้ข้อมูลที่คาดว่าน่าจะเป็นที่อยู่ของเปาโลอุเชโล และโซเทบี้ก็อยากที่จะให้จดหมายเนี่ยส่งถึงมือของเขา ทุกคนก็เห็นด้วยกับความคิดของโซเทบี้ และ1สัปดาห์ต่อจากนั้น ทุกคนก็ได้เดินทางมายังบ้านแห่งหนึ่งตามข้อมูลที่ได้มา แต่ก็ไม่ได้พบกับเปาโลอุเชโล มีเพียงหญิงสาวคนหนึ่งที่ทั้งตัวเนี่ยเปื้อนไปด้วยสี หญิงคนนั้นบอกว่าเธอคือลูกสาวของเปาโลอุเชโล แอนโทเนียอุเชโล ส่วนเรื่องของพ่อของเธอนั้น เขาเนี่ยได้จากไปหลายปีแล้ว และเธอก็ได้สานต่อผลงานศิลปะที่พ่อของเธอนั้นได้สร้างขึ้นไว้ก่อนที่จะจากไป กลายเป็นผลงานศิลปะเลียนแบบที่เราได้เห็นกันก่อนหน้านี้ แต่ก่อนนั้นครอบครัวของเธอได้รับการสนับสนุนจากตระกูลออดิทอเร่ ซึ่งทำให้พ่อของเธอเนี่ยสามารถสร้างสรรค์ผลงานศิลปะได้มากมาย ถึงแม้ว่าจะไม่ได้รับการสนับสนุนต่อก็ตาม แต่ก็ต้องขอบคุณตระกูลออดิทอเร่ที่คอยสนับสนุนครอบครัวของเธอและศิลปินคนอื่นๆตลอดมา และเมื่อได้รู้ว่าชายที่อยู่ตรงหน้านั้นคือคนจากตระกูลออดิตอเร่ เธอจึงได้ไปค้นหาผลงานเก่าๆที่พ่อของเธอนั้นยังวาดไม่เสร็จ เป็นภาพร่างสมาชิกของครอบครัวออดิตอเร่ทุกคน และเธอนั้นก็ได้ยื่นมันให้กับ Ezio
This is Padre, Madre, Federico, Claudia, Petruccio.
This draft captures the younger version of you perfectly. I can vouch for that.
Ah, what a lovely family portrait. Even the weather looks lovely. The painter did a great job capturing a wonderful moment.
One of the sweetest of my life.
และนั่นก็คือเนื้อหาบทแรกของกิจกรรม collab กันระหว่าง Reverse 1999 กับ Assassin's Creed มีการตัดเนื้อหาบางส่วนของอีเวนต์ออกไปบ้างเพื่อความกระชับของคลิป แต่ถ้าใครอยากที่จะฟังเนื้อเรื่องแบบเต็มๆเนี่ย ก็มีหลายช่องที่ได้ทำคลิปเล่าเอาไว้แล้ว ก็สามารถเข้าไปรับชมรับฟังกันได้ และในอีเวนต์นี้เนี่ยก็มีหลายสิ่งที่ตัวเกมเนี่ยได้ใส่มาเป็น reference สื่อถึง Assassin's Creed 2 ไม่ว่าจะเป็นมินิเกม อาวุธที่ Ezio ใช้ หรือแม้กระทั่งฉากในเรื่องบางส่วน ก็มีการใส่กิมมิคเล็กๆเอาไว้เช่นกันสำหรับคนที่เป็นแฟนเกมภาคนี้เนี่ยก็คงจะมีเอ๊ะกันไม่หยุดแน่นอน อันนี้ไม่รู้ว่าผมคิดไปหรือเปล่า หรือว่าเกมเนี่ยพยายามทำให้มันคล้ายกันแน่นะ แต่ว่าเนื้อเรื่องในอีเวนต์นี้เนี่ยมันโฟกัสไปที่การตามหาและรวบรวมภาพวาดของเปาโลเชลโล และพยายามถอดรหัสข้อความเพื่อนำไปสู่ห้องลับ ซึ่งมันก็คล้ายกับเนื้อเรื่องของ Assassin's Creed ภาคที่ 2 ที่ Ezio เนี่ยต้องรวบรวมบันทึกของอัลตาเอียทั้ง 30 ชิ้น เพื่อค้นหาข้อมูลและนำไปสู่ห้องลับที่เก็บสมบัติบางอย่างเอาไว้ ซึ่งเมื่อได้เข้าไปที่ห้องลับจริงๆแล้วเนี่ยก็ได้พบกับสมบัติแต่อย่างใด แต่กลับพบกับเรื่องราวและข้อมูลจากคนในอดีตที่ได้บันทึกเอาไว้ แต่ก็นั่นแหละผมก็แค่เดาเล่นเฉยๆ เอาเป็นว่าคลิปในวันนี้ก็คงมีแค่เท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่ในวันที่พายุพัดผ่าน สวัสดีครับ